สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้ก็นอกเรื่องจากรถไฟแล้วก็การรีวิวทั้งหลายทั้งปวงก่อนนะก็พอดีว่าช่วงนี้นะ ที่กลางแม่น้ำแม่กลองนะมีการทำสะพานนะเป็นสะพาน M4 นะก็ใช้ในช่วงที่มีการแข่งขัน กีฬาเยาวชนนะเนื่องจากช่วงนี้ราชบุรีเป็นเจ้าภาพนะครับของการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแล้วก็กีฬาผู้อาวุโสนะครับ นี่ ก็ถือว่า นานๆทีนะจะมีแบบนี้นะที่แบบสร้างสะพาน กลางแม่น้ำเลยนะ <laughs> นะครับ โอเคแต่ว่าก่อนที่ผมจะพาข้ามสะพานเดี๋ยวเรามาทราบกติกากันก่อนนะว่า ข้อพึงปฏิบัตินะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งการเดินข้ามสะพานขอให้ชิดซ้ายตามเส้นจราจรนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ สองนะห้ามผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมาขึ้นสะพานซึ่งผมไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่นอน <laughs> นะครับสามเด็กเล็กหรือผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับสี่ห้ามเล่นคึกคะนองบนสะพานวันนี้ผมจะพาเดินแบบเรียบๆนะไม่คึกคะนองแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ห้าห้ามกระโดดน้ำจากบนสะพานผมคงไม่ไม่ ทุเรศทุรังอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินกันเลยดีกว่านะครับนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของผมนะแล้วก็มาตอนช่วงเวลาดีๆนะที่คนยังไม่เยอะมากนะครับก็ สะพาน M4 จะเปิดประมาณตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ ก็ระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็เป็นช่วงประจวบเหมาะพอดีนะครับที่ช่วงนี้ ทางจังหวัดราชบุรีนะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ก็เลยมีการจัดสร้างสะพานนะครับเป็นสะพาน M4 แบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็นจุด ดึงดูดในการท่องเที่ยวนะครับนี่ มองไปนะก็จะเป็นสะพานธนรัตน์สะพานจุฬาลงกรณ์แล้วก็สะพานขึงนะถ้าใครยังจำกันได้เมื่อต้นปีที่ผมนั่งเรือพาชมนะรอบนี้พามาถ่ายกลางแม่น้ำกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่อายุ โอยเยอะเลยนะคงจะ เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วนะสำหรับผมในฐานะเด็กรุ่นใหม่ก็ ยังไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับก็ ขอลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะเพราะว่านานๆจะเป็นจะมีแบบนี้ทีนะครับนี่ โอ้สวยงามเลยนะสะพานจุฬาลงกรณ์สะพานขึงนะ นะครับ ก็ สะพาน M4 จะเปิดถึงถึงกี่ทุ่มอะครับ
ถึงสี่ทุ่มครับ
ถึงสี่ทุ่มใช่ไหมครับ พอดีผมมาตอนช่วงที่เพิ่งจะเปิดนะครับก็คือตอนสี่โมงนะก็เลยคนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดผมมาอ่ะให้เขาถ่ายรูปกันไปก่อนนะ โอเคเราก็มาพักดูบรรยากาศสักนิดนึงนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดเมืองราชบุรีนะครับก็มีหอนาฬิกานะก็เป็นสัญลักษณ์คู่เมืองราชบุรีมายาวนานนะครับแล้วก็ อ่าเป็นส่วนโค้งแม่น้ำนะถ้าใครยังจำคลิปที่ผมพานั่งเรือได้ก็ คงจะทราบกันดีนะว่าเป็นยังไงนะถ้าโค้งไปก็จะเป็นวัดพญาไม้เนาะเลยไปอีกหน่อยนะครับ นะ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพาเดินกันต่อเนาะ นี่ ก็ถ้ามากลางคืนนะมันก็จะมีอ่า โชว์ไฟด้วยนะคงจะสวยงามมากกว่านี้นะแต่ผมมาช่วงที่มันยังไม่มืดนะ แต่ก็ถือว่ามาเก็บบรรยากาศนะมันก็ถือว่าเหมาะอยู่แหละเพราะว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ อืม ก็จริงๆคิดว่าอยากจะมานานแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสตอนนี้ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆมาสักหน่อยดีกว่านะครับ เอาจริงๆถ้าเกิดผมถ่ายรถไฟจากตรงนี้นะโห <laughs> แต่อย่าหาทำดีกว่านะเพราะว่ามันไม่เห็นนะ ไม่เหมือนไอ้ที่ วัดเกาะนมทานะถ้าถ้าถ้าเลยไปนิดนึงจะเป็นวัดเกาะนมทานะครับที่ผมเคยถ่ายขบวนสองห้าสองบนสะพานขึงอะนะครับ แต่ช่วงนี้คือรถไฟยังไม่วิ่งบนสะพานขึงไง <laughs> ก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับมุมมันจะไม่สวยเนาะ ตอนนี้ผมก็ กำลังเดิน มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นฝั่งของอ่า กรมการทหารช่างนะครับค่ายพนุรังสีนะครับหรือว่าฝั่งเมืองราชบุรีเก่านั่นแหละนะครับ อ่ะย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ รีวิวสภาพการเดินก็เหมือน การเดินบนทางปกตินี่แหละนะครับ นี่ นะครับแล้วก็มีนี่เป็นจุดเช็คอินด้วยนะ นี่ราชบุรีเกมนะครับก็คือในฐานะเจ้าภาพเนาะก็ถือว่าเป็นการ ร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวนะให้กับทางจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ มองไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งทางด้านของตลาดเนาะ แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้ โอเคมาถึงอีกสุด สุดทางแล้วนะของสะพาน M4 นะครับ ให้ดูสะพานขึงสักหน่อยนะครับแล้วก็ บรรยากาศ นะครับ ก็ถือว่านานๆทีเหมือนกันนะที่จะมีแบบนี้นะ <laughs> อันนู้นก็เป็นท่าเรือนะครับ ก็ถ้าใครยังจำกันได้ที่ผมถ่าย YouTube Short เนาะ ที่นั่งเรือมางานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็เดี๋ยวงานเจ้าพ่อหลักเมืองก็จะมีสะพาน M4 แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมีการย้ายนะมาขนานกับฝั่งระยะหนึ่งนะเพื่อเปิดอ่า เส้นทางให้กับทางเรือเนาะ อ่ามีการเล่นว่าวด้วยนะอีกฝั่งหนึ่งก็มีการขายจำหน่ายว่าวด้วยนะให้เล่นกัน นะครับ ก็สนุกสนานเลยนะตอนเย็นๆ <laughs> นี่คือ นะครับ ก็โดยรวมของสะพาน M4 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆที่เพิ่งเปิดนะ นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิว คร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ